สวัสดีครับผมพ่อพ่อพี่น้อง มาเอาห้างผึ้งครับ คนพามาเบิ่งครับ เจอไว้ห้างหนึ่งครับ นี่ครับคนพามาเบิ่งครับ นางอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งห้างผึ้งครับ อยู่ต้นข่อยครับ ห้างใดห้างใหญ่อยู่ครับ นี่ครับห้างผึ้ง ทำครบแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปเอา อีกสักครู่ครับขึ้นไปเบิ้งตรงห้างผึ้งเลยครับ นี่ครับพอเป็นน้อง ห้างแกครับสามเถี่ยวครับ ถอดออกครับ น้ำหวานเขามีอยู่ครับ กับเกสรครับ นี่ครับ จะตัดลงไปข้างล่างนะครับ ไปครับขอตัดก่อนครับ ลงมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ห้างใหญ่ครับ ถอด สามเถี่ยวครับ สามที่เถี่ยวได้ครับ นี่ครับ ห้างใหญ่ครับ กดตัดมาเหมือนครับแบ่งกับคนเจครับ น้ำก็ น้อยเดียว มันกว่าเอ็มร้อยหนึ่งครับน้ำครับ นี่ก็เกสรครับ เกสรดอกสาบเสือครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มบ้านป่าใต้น้ำด้วยครับ ครับเดี๋ยวไปหาห้างต่อไปครับถ้าไปเจอเดี๋ยวเดี๋ยวห้างเดียวก็พอแค่นี้ครับ ครับไปครับ ครับผม ขี่พันมากครับ เจอผึ้งกินดอกใบสาบเสือครับ กำลังกินดอกสาบเสือครับ ตอนนี้เวลาสิบโมงครึ่งแล้วครับแต่สิบเอ็ดโมงครับ ตัวผึ้งครับ ขอตามตัวกันนะครับ นี่ครับผม พ่อนิ่มใหญ่ห้างครับ จิ้มเลยครับ นิ่มใหญ่ห้างหาหมองเกาะหาสร้างห้างครับ ครับห้างผึ้งยังไปเยอะเลยครับตามตัวอยู่ครับ ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ไปครับหาต่อครับ ครับเจอครับห้างผึ้งครับ ตัวกินดอกไอ้ สาบเสียตั้งหนึ่งครับ บินตรงมานี่ครับ ห้างอยู่ตรงนี้เองครับ แล้วออกเงียวครับออกเงียวครับ บ่ายสองครับ ออกเงียวครับ ห้างบนใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับห้างผึ้งครับ เก็บออกเงียวพอดีเลยครับ เดี๋ยวให้มันเข้าห้างก่อนครับเดี๋ยวไปเห็ดครบครับ ไปครับทำครบกันครับ วางจุดครบครับ มาด้านในครับ ครับ คนถือครับ น้ำหวานครับ น้ำครับ น้ำสวยครับ ตัวอ่อนในข้างล่างครับ ถอดเตียวกลางครับ เป็นเตียวแหลกครับ ครับเดี๋ยวขอตัดไปเบิกข้างนอกนะครับ ผมไม่มีที่ตั้งกล้องครับ ไปครับตัดขอตัดกันครับ นี่ครับ ออกมาแล้ว ห้างตัดมาครับ เตียวแรกครับ นี่ครับ น้ำหวานครับ ได้อยู่ครับ กดสปอนเซอร์ กดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มบ้านป่าใต้น้ำด้วยครับ อันนี้ก็เป็นห้างที่สองครับ น้ำหวานตัวอ่อนครับ เราจะเจออีกที่จะถ่ายเบื้องนะครับ แต่ว่าเจอกับ ขอลากลับบ้านครับ เดี๋ยวไปอัปเดตที่บ้านอีกที่นะครับ หาต่อครับ ครับผมอีกห้างหนึ่งครับ ห้างอ่อนอยู่กับผึ่งมากครับ ห้างยังเป็นก่อนอยู่เลย เอาละครับอีกสิบห้ามือมาเบิ่งเนี่ย ผมจอดรถตรงนี้เห็นเห็นตัวบินครับบินตาเทิงเรื่องยางเข้ามาเบิ่ง ห้างอยู่นี่ ครับไปหาห้างต่อไปครับ